จะไปได้จะใส่มากางเกงน่ะจะคือจ๋า
ซื้อมาจากมุกดาหาร
เหลืออีกแถวนี้วะ
จ้า
สองแถวมันเต็ม
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สมรชาแนลด้วยนะคะ นี่นะคะก็ ป้าบอกว่าให้เพิ่มอีก2แถวนะคะ ก็เลยทำอีก2แถวนะคะ ให้มัน แน่นขึ้นกว่าเดิมให้มันสวยขึ้นนะคะ กดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
ไปตรงไหนคะ
นี่มาข้างใน
มาฝั่งนี้
ตรงนี้ก็ได้มามุมนี้ก็ได้แล้วแต่
ว่าจะเหาะไปก็เกรงใจค่ะ
ไม่ต้องเหาะค่ะ
ป้าแตนปลูกเองไปถ่าย ไปเอานี้เครื่องนี้ไปด้วย
แต่ปีนี้เลยก่อนจะเหาะ
ไป ยายไม่ไปให้คุณ เดี๋ยวอย่าช้า
ปลาลุก เราก็อย่าปลูก
นี่เอาแยกกัน
เอ้าทำไมขาเราเอียง เออ
ยังยาวอยู่นะ เอาแม่ดาขยับไปนู้นยาย
ส่งต่อไปส่งได้
ว่ามันพอดี เอาไปวางไว้ว่ากะว่ามันพอดี โอ้ย นี่อย่างเราตับติดเนาะ
ปลูกอานงอนไก่ปลูกหนองร่องปลูกลือร่อง
เดินเข้าไปเลยยาย
รอมเปียเปีย
ตื้อ
เปียเปียเทียบ เดิมเปียเทียบปลูกเออเปียปลูกแค่แบบแต่แบบ
จะเลย
เอ๊ะโอ้ย หนูดำเลือของลือหนู
กระเตียกระตุก
ทำให้มันสุกซะก่อนนะเดี๋ยวนี้ รู้สึกว่ามันโอ้พออยู่
เหลือเยอะ
เหลือเยอะอยู่
เอาไปทีละแถวก่อน
เหลือเยอะ คู่ทั้งสองแถวมีเต็มแต่แถวอยู่ แล้วเราอยากให้มันเต็มแถวหนึ่งก่อน
น่าจะเอามาหมดนั่นแหละพี่แอน
เออ เอายายให้นี่ มาอีกรถหนึ่ง
มาเลยจ้า
ไปก่อนมาเดี๋ยวจะ โอ้หญิงแกร่งแห่งกกอกมาหลดแล้วเนาะปลูกดอกไม้เนาะ
จ้า ก็ช่วยกันนั่นแหละเพราะแต่ยิงกกอกก็บ่แล้วดอก ก็ยิงน้ำกันแหละทุกคน
แย่งน้ำกันนั่นแหละ
ใช่ ช่วยกันทุกคน
ดูหน่อย
เอามาอีก
หมดแล้ว
ขยับตัวท้ายนะมา ขยับตัวนี้มา เออเอามาเลย คนเดี๋ยวคนจะตั้งเรียงนี้
มีเสียมบอก
อันนี้เขากล่องที่นี่ก็แหนมแล้วนี่
ฮะ เสียมบอก
กล่องที่นี่ก็ยังได้มีนี่พวกไม้นี่แหละ
เอามาเอามา
เสือมันจะฟื้นไหมเสือ มีช้างก็ดึงเลยนะ
อายายคำสายมาดึงออก
นี่นี่นี่เอาตรงนี้ออกตรงเท้าเธอนี่
ตรงไหนล่ะเอาต้องดึงออกเอามาทำไมเสียมันตื้นโทษนี่ล่ะ แกะหน้าไปพี่พี่ล่ะ หยุดจวดหยุดจวด ยายดึงออกก่อนอย่าเพิ่งเทอย่าเพิ่งควัดผมเดี๋ยวแม่กินสระทีหลัง
ไปใครเหรอจ๊ะ
เดี๋ยว
เจ้าดึงเธอเลย
มาจะค่อยดึง ดูเลยยาย เออจะไปหดดอกไม้มันค่อยเด้อ เพื่อเราหดมา ใครจะหดให้
ยางอะมันยางน่ะมันมีฝอยของ ใจเย็นๆ
เอาอีกคนนึงเอาดอกกันนะ
ค่อยเดินก็เดินช้า ใจเย็นๆนะคะ อ้าวทีนี้ทำไมยังไม่ถึงกันทีนี้
สมอน
อ้าวทำไมไม่ปลูกให้ถึงกัน
อ้าวก็เขาห่วงพ่อเขา
โอ๊ยกระเทินแท้ ร่องก็ต้องให้มันเต็ม
เขาไม่ชุบไปเลยทำได้นะ
เดี๋ยวก็จะถม
โอ้แต่เดี๋ยวดอก
วางเลยจ้ะเดี๋ยวค่อยถมวางไว้โลดวางไว้ให้มันเต็มเลยมันจะมีการให้เขาเนี่ย วางแล้วเราค่อยมา
ไปดูว่าคำใส่และเช้าแล้วหุ่น
หมดแล้ว หมดแล้ว
ยังไม่หมดยังไม่หมดอยู่อีกตั้งแถวนะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่แถวเจ้านี่ยังไม่
ไม่ต้นมันหมดแล้ว
ยังอีกอยู่
ยังไม่หมด
โอ้เยอะแยะหนุนเยอะ
เหรอ โอ้เดี๋ยวไปเอาก่อน
หนักซุกรถไปน่ะ แล้วก็ซุกมาข้างทางนี้นะ
เม็ดมันจะหล่นแล้วเกิดมาใหม่ ถ้ามันหล่นแล้วมันเกิดมาใหม่อ่ะโอเคเลยอะ
มีสองฝั่ง
เริ่มคัดแล้ว